สวัสดีครับ อยู่ผมทาง BBCH นั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็ จะมาทำ เอ้ย จะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์ อ่ะ Minecraft หนึ่งจุดแปด ขึ้นไป โอเค ทีนี้ก็ อ่า อย่างแรกนะฮะ มีนี่เลย ตัวเปิดเซิร์ฟ อ่า เดี๋ยวแปะไว้ description โอเค ทีนี้ก็แตกไฟล์ออกมาก็จะได้เป็น อ่า สองไฟล์นี้นะฮะ ซึ่งนี่ก็โค้ดสำหรับไว้เปิด อ่ะ มาเลยมาเลย ก่อนอื่น นี่นะฮะ ก๊อปชื่อตรงนี้มา มาใส่ไว้ตรงนี้ อ่า ปึ๊บ เข้าให้ แล้วก็เซฟ อืม โอเค สตาร์ท ก็เอาอะไรก็ได้อะ run อ่ะ อ่ะ run dot bat อ่ะ โอเค เซฟไป พอเซฟปุ๊บ นี่เราก็จะได้ไฟล์นี้มา ที่ก็เดี๋ยวไปคลิกไป รอ อืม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  โอเค ทีพอก็จะมา อ่า ทีมันก็จะได้เป็นงี้ไง ทีนี้มาที่นี่เลย อ่ะ ยูล่า โอเค จาก false เนี่ย เปลี่ยนเป็น true โอเคนะ เราก็เซฟซะ ทีก็มารันอีกทีหนึ่ง นะ ง่ายนิดเดียวเอง เปิดเซิร์ฟ ที่ก็แล้วแต่นะว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับฮามาชิ หรือว่าโคโลนก็แล้วแต่ อันนี้ทำเล่นกันเองไง อืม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  อ่ะ โอเค ถ้าคืนนี้ก็เสร็จละ เราก็ stop มันซะ stop ปุ๊บ ทีนี้เรามาดูที่นี่ฮะ เดี๋ยวย่อเกะกะ โอเค นี่ server dot property เรามาเปิดด้วย notepad บวก หรือว่าเปิดด้วยอะไรก็ได้แล้วแต่ ที่เราก็จะมาดูตรง online mode เนี่ยฮะ ก็เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนเป็น false ซะ เนี่ย เปลี่ยนเป็น false ที่เราก็สำหรับคนที่เล่น ไอ ดี เถื่อนนะ อย่างผมเนี่ย เออ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น false โอเค ที่ก็เซฟซะ นี่ก็หมดแล้วฮะ อืม เวลาใส่ปลั๊กอินก็ใส่ได้ที่ตรงนี้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรละ โอเค ก็ขอบคุณนะฮะที่มารับชมรับฟังกัน โอเคก็เหมือนเดิมฮะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะ ไงก็ขอบคุณมากครับผม จุ๊บจุ๊บ